ทุกคนวันนี้มิ้นจะมารีวิวกล้องฟิล์มตัวนี้ค่ะ Holga 120 CFN ค่ะ สำหรับรีวิวนี้สามารถใช้ควบคู่กับการใช้กล้อง Holga 120 GFN ได้นะคะ เพราะว่าวิธีการใช้เหมือนกันค่ะ กล้องที่เอามารีวิวตัวนี้คือ Army Holga เป็น Japan Limited Edition นะคะ หน้าตาหล่อมาก สำหรับใครที่อยากรู้เรื่องรหัสของกล้อง Holga นะคะ เดี๋ยวมิ้นจะแปะคลิปไว้ให้ดูตอนท้ายเนาะ แต่หลักๆกล้องตัวนี้เนี่ยจะมีแฟลชสีที่ built-in มาในตัวนะคะ โดยที่แฟลชสีตรงนี้ ถ้าเราหมุนด้านบนแฟลชสีจะเปลี่ยนตามที่เราหมุนค่ะ แสงสีที่ให้นะคะก็จะมีสีน้ำเงิน สีเหลือง สีแดง แล้วก็สีขาวค่ะ ฟิล์มที่ใช้นะคะ คือฟิล์ม 120 ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ข้อควรรู้ของฟิล์ม 120 ค่ะ เมื่อเราแกะออกมานะคะ หัวกับท้ายจะยังไม่มีเนื้อฟิล์มค่ะ แต่ตรงกลางจะมีเนื้อฟิล์มให้ระวังนะคะ ฟิล์มลักษณะนี้จะค่อนข้างเสี่ยงกับการแสงรั่วนะคะ ดังนั้นเราก็จะต้องพันแน่นๆไปกับแกนอย่างนี้นะคะ ในกรณีที่ยังไม่ได้ใช้หรือถ่ายเสร็จแล้วก็ต้องให้มัน แน่นๆอย่างนี้ ห้ามฟิล์มบวมนะจ๊ะ เพราะเดี๋ยวแสงเข้าค่ะ เดี๋ยวเรามาทดลองใส่ฟิล์มกันค่ะ ถอดสลักตรงนี้นะคะ เลื่อนลง ฝาจะเปิดได้ค่ะ ก่อนใส่ฟิล์มทุกครั้งเราจะต้องเช็คม่านชัตเตอร์นะคะว่าเปิดหรือเปล่า ปรับโหมดตรงนี้นะคะ มีโหมด N กับ B ค่ะ เช็คเสมอว่าให้อยู่ที่ N นะคะ ม่านชัตเตอร์เปิดแสดงว่าทำงานปกตินะคะ ทีนี้ถอดเฟรมออกก่อนนะคะ ด้านในจะเป็นที่ใส่ถ่านนะคะ เพื่อ boost ไฟแฟลชค่ะ ใช้ถ่าน AA 2 ก้อนค่ะ ลองกดสวิตช์ดูนะคะ มีเสียงวีแบบนี้แสดงว่าแฟลชทำงานนะคะ ถ้าเกิดไฟติดตรงนี้ ถ้าเรากดถ่ายแฟลชจะออกค่ะ โอเค แฟลชทำงานปกตินะคะ ถ้าไม่ได้ใช้ให้รีบปิดสวิตช์นะคะ ถ้าปิดสวิตช์แล้วไฟอาจจะคาไว้ในระบบไฟอีกหนึ่งช็อตนะคะ ลองกดถ่ายทิ้งดูนะ แฟลชออกอยู่นะคะ โอเค ใส่ถ่านเสร็จเราก็จะต้องใส่เฟรมภาพค่ะ เฟรมภาพที่แถมมาในเซตของกล้อง Holga 120 ทุกรุ่นนะคะ จะมี 2 เฟรมด้วยกันค่ะ คือ 12 และ 16 ค่ะ เฟรม 12 ดูตรงนี้จะมีเลขบอกเห็นไหม เฟรม 16 ก็ดูตรงนี้นะคะ จะมีเลขบอกค่ะ เฟรม 12 จะเป็นเฟรมคลาสสิกค่ะ คือถ่ายได้ภาพทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ก็ถ่ายได้เพียง 12 ภาพนะคะ เฟรม 16 เป็นเฟรมที่ถ่ายได้ขนาด 3x4 ค่ะ เป็นเฟรมแบบทั่วไปไม่ค่อยคลาสสิกเท่าไหร่ แต่จะถ่ายได้ 16 ภาพค่ะ ถ้าแนะนำให้ใช้เฟรม 12 นะคะ ถ่ายมาจะติดขอบ vignette นิดๆ สวยกว่าค่ะ ก่อนใส่ฟิล์มทุกครั้งให้ใส่เฟรมของภาพไปนะคะ ในกล้องจะแถมเฟืองก้านแบบนี้มาให้เสมอค่ะ เป็นก้านรับแกนฟิล์มของฟิล์ม 120 นะคะ เดี๋ยวลองดูวิธีการใส่ดูนะ ฟิล์ม 120 ถ้าเกิดว่าเปิดแล้วให้แกะตรงพลาสติกนี้ทิ้งออกมาเลยนะคะ นำฟิล์ม 120 ใส่ด้านนี้ค่ะ แล้วก็ดึงเนื้อฟิล์มเนื้อกระดาษออกมานะคะ อักษรมันจะกลับหัวกันนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ ที่ก้านนี้จะมีช่องอยู่นะคะ สอดปลายของฟิล์ม 120 เข้าไปเลยค่ะ จากนั้นหมุนค่ะ ถ้าเกิดว่ากระดาษกับแกนมันไม่พันกันนะคะ แนะนำให้ดึงออกมาแล้วก็พันข้างนอกค่อยใส่ไปค่ะ จับพันอย่างนี้ได้นะคะ นี่ค่ะ แน่นแล้ว ค่อยๆหมุนนะคะ จะเห็นว่าเนื้อฟิล์มมันถูกกินออกมาแล้วจะถึงเส้นสตาร์ทแล้วนะคะ ก่อนปิดฝาจะมีให้เลือกนะคะว่าเป็น 12 หรือ 16 ถ้าเราใช้กรอบ 12 เราก็ให้ลูกศรมาชี้ที่เลข 12 ค่ะ ตัวเลขจะปรากฏตรงช่องสีแดงตรงนี้นะคะ ตัวเลขบอกจำนวนภาพนะคะ จากนั้นปิดฝาก็ล็อกให้สนิทค่ะ การขึ้นภาพแรกนะคะ เราจะหมุนไปค่ะ เจอคำว่า start นะคะ เป็นอักษรกลับหัว และเดี๋ยวต่อไปก็จะเจอภาพที่ 1 ค่ะ แต่จะมีอักษรเป็นสามเหลี่ยม มีคำต่างๆมากมายนะคะ หมุนจนกว่าจะเจอเลข 1 ค่ะ ก็จะเป็นภาพที่ 1 เจอจุดนะคะ เจอแล้วเจอเลขที่1แล้วค่ะ หมุนให้อยู่ตรงกลางแบบนี้ก็คือภาพที่1นะคะ ก่อนจะถ่ายทุกครั้งเราจะต้องปรับอะไรบ้าง อันดับแรกโฟกัสค่ะ รูปคน1คนคือโฟกัสวัตถุประมาณ 1-2 เมตร 2 เมตรถึง 3 เมตรค่ะ 3-4 เมตรขึ้นไป ถ่ายวิวภูเขานะคะ อย่าลืมปรับรูรับแสงนะคะ ถ้าขึ้นรูปดวงอาทิตย์แบบนี้ แสดงว่ารูรับแสงแคบสำหรับถ่ายกลางแดดค่ะ ถ้าขึ้นรูปสายฟ้าแล้วก็เป็นแดดโดนเมฆบังแบบนี้คือรูรับแสงกว้างค่ะ ใช้สำหรับถ่ายในที่แสงน้อยหรือเปิดแฟลช ปุ่มกดชัตเตอร์อยู่ตรงนี้นะคะ โหมดการถ่ายภาพค่ะ คือโหมด N และก็ B สามารถถ่ายซ้อนโดยที่ยังไม่ต้องเลื่อนขึ้นภาพใหม่ได้นะคะ ข้อควรรู้สำหรับโหมดชัตเตอร์ B ค่ะ เราจะสามารถกดถ่ายค้างได้นะคะ และม่านชัตเตอร์ก็จะเปิดในลักษณะนี้ ถ้าปล่อยชัตเตอร์ม่านก็จะปิดค่ะ โหมดชัตเตอร์ B มักใช้ถ่ายเส้นแสงไฟค่ะ เอามาวาดเป็นรูปร่างนะคะ วาดเสร็จก็ปล่อยชัตเตอร์ค่ะ เมื่อถ่ายจนครบ 12 ภาพนะคะ เราก็จะมาเอาฟิล์มออกกันค่ะ อย่าเพิ่งเปิดฝานะ อันดับแรกจะต้องหมุนกอตรงนี้นะคะ ให้ช่องตรงนี้เป็นสีดำก่อนค่ะ หมุนเลยค่ะ โอเค เป็นสีดำแล้วนะคะ แสดงว่าภาพที่เราถ่ายไปหรือกระดาษม้วนฟิล์มเนี่ย จากแกนตรงนี้มันมาอยู่ตรงแกนนี้หมดแล้ว หมุนต่ออีกสักหน่อยก็ได้ เอายังไม่หมด โอเค อันนี้เป็นสีดำแล้วเนาะ แล้วเราก็เปิดฝาค่ะ ค่อยๆเปิดนะ เทรน
Wow.
จากนั้นค่อยๆงัดฟิล์มออกมานะคะ ต้องระวังหน่อยนะ ที่ฟิล์มนะคะ มันจะแถมกระดาษที่เป็นแถบกาวมาให้ค่ะ เราหมุนกระดาษให้มันแน่นๆกับแกนไปก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เนื้อฟิล์มมันบวมแล้วก็โดนแสงค่ะ ฟิล์มแนบแล้วนะคะ ฟิล์มไม่บวมเนาะ แสงไม่รั่วเข้านะคะ จากนั้นตรงแถบกาวนี้นะคะ มันก็จะคล้ายๆเข็มขัดแล้วก็ดึงออกมาค่ะ แถบกาวลักษณะนี้นะคะ เราก็พันไปค่ะ เพื่อความชัวร์เราควรหาหนังยางรัดไปอีกสักรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาม้วนฟิล์มนี้ไปล้างที่ร้านค่ะ กล้องถ้าไม่ได้ใช้งานนานๆ ต้องเอาถ่านออกนะคะ การคาถ่านเอาไว้จะทำให้กล้องพังจ้า เพราะว่าถ่านจะมีประจุไฟ แล้วไฟก็จะวิ่งไปตลอดนะคะ ทำให้ระบบไฟรวน แล้วก็ถ้าเกิดว่าน้ำถ่านมันออกมาเนี่ย มันจะกัดแผงวงจรค่ะ